อะไรเงี้ยมันเล่นไฟอ่ะทุกคนยิ่งตอนส่องไฟขาวเข้าไปโอ้โหตรงชีสบนตรงไอ้นั่นอะตรงหน้าแก้มอ่ะ มีความหนังปลาทูน่ารักแบบมีความแบบเขาเรียกอะไรนะแบบมัน glow อ่ะมันเหลี่ยมมันเหลี่ยมมากๆนะตรงแก้มอ่ะ ว้ายขึ้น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  ไม่ใช่ว่าขึ้นมานะคะ ขนาดไปกินข้าวกินอย่างกินข้าวกินนานแล้วสวยเป็นล้มแล้วบอก นางงามแบบคนเลยเดินสวยนะไปกินข้าวกัน นะไปกินข้าว นี่ทรายนะคะทุกคนทรายนะคะไม่รู้ว่ารองเท้าอุ้มทรายไปเท่าไหร่แล้ว เออ นางงามอุ้มทรายโอ๊ยโอ๊ย โอ๊ย อุ้มทรายเวอร์รองเท้า ไปกินข้าวเถอะ ไปกินข้าว พัสซันเชคโก กินข้าวกิน หิวข้าวแล้วทุกคน นี่มีนางงามท่านหนึ่งยังไม่กินข้าวนะคะเดินอยู่
ยังค่ะเนี่ยโปรตุเกส
สวยมากเลยเนาะ
โปรตุเกสนิดนึงนิดนึง
วันกลางวันสวยอะ
Beautiful beautiful Portugal
ชุดเขียวไม่สวยอะชุดนี้ไม่สวยแต่ว่ากลางวันสวยกว่า
น่ารักโปรตุเกสน่ารักดี
อินเดีย
อินเดีย
ผักล้วนๆเลยเนาะ
อินเดียโอ้ that's a big place that's good ค่ะ
นางกินมังเขาบอกว่านางกินมัง
กินอินเดียทานมังสวิรัตินะคะก็
เคล็ดลับ
ทางโรงแรมเขาก็จัดไว้ให้เลยค่ะ
นางฟ้า ดูอ่ะถ้าจะดูชุดอ่ะจะดูชุดเจนี่ก่อน
แต่ว่าหนึ่งจานนี่มีครบทุกอย่างอยู่ในจานเดียวกัน
นี่ชุดเจนี่
ถือดีๆนะคะ ลูกสาว รสอินเดียทานมัง
จานใหญ่มากใช่ค่ะ
ก็มีผักมีขนมปัง
นางตักไปรอบเดียวนางกินรอบเดียวอุ้ย
ผัก
โอ้โหตัวเล็กแต่กินเยอะมาก โอ้เลิศ ปังมาก ชีกินเยอะมากเลยอ่ะ วันนี้ได้คนโมแล้วล่ะนี่แพ้แล้วล่ะถ้าจะตักเยอะขนาดนี้นี่แพ้แล้วล่ะ
นี่เป็น คุณอันนี้น่ากินไปแย่เลยอ่ะ
ที่เขาบอกมีหมูอะไรสักอย่างน่ากินมากแม่ น่า eating มากนะคะ มีนางงามท่านหนึ่งนะคะยืนต่อคิวอยู่ นางงามท่านหนึ่งยืนต่อคิวอยู่
เอ้า
ทุกคน1 ชั่วโมงยัง นี่ น่ากินมาก หมดก่อนไหมนี่ทุกคน จะมาสิเบิดก่อนปะนี่ สิเบิดก่อนบอ
แม่ถ้าเอาลาตินมึงเอาคน
เอาคนนี้ดีกว่าถ้า
เอาคนนี้เนาะถ้าเอาลาตินมึงเอาคนนี้
จะมาล็อกมงล็อกแม็กเอานี้ดีกว่า
คนนี้ถูกปะเอาพี่ว่าไง
อันนี้สวยกว่า
ถูกปะคิดเหมือนกันเนาะ
อันนี้สวยกว่าโคลอมเบียสวยกว่า
ถ้าจะเอาลาตินมึงเอาคนนี้ ฉันบอกเอาคนนี้ เอาคนนี้ ฉีกหน่อย
แล้วโคลอมเบียดูแพง
สงสาร
โคลอมเบียดูแพงมากทุกคนนางแพงแบบแพงมากฉันพูดตรง หน้าผมชุดอย่างเงี้ยนางดูแพงมากทุกวันเลยโคลอมเบียล่ะ โอ้ยเยนี่ใส่หมวกเด้อจ้าบ่แม่นมันบ่แม่นมันมาแดดได้เยงมันบ่ได้แดดได้ยาย ก็ใส่หมวกใส่อย่างใส่แว่นให้ยายก็บ่มีแดดสเต ก็บ่ได้มีแดดนี่อย่าง
ข้าวผัดไม่ได้อย่างละจานมันก็จาน
แดดแรงเวอร์โอ้แบบใหม่ว่ะ เธอไม่ต้องพักเนี่ยฉันได้ยินข่าวกลิ่นตกมากกลิ่นตกมาก ไม่โอเลยเนี่ยนี่ไม่โอเลย นี่กาดนี่กาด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 เห็นไหมกาดกาดนี่กาด กาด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  กาด โคลอมเบียนางเห็นไหมนางสวยนะหน้าผมนางฟูทุกวันหน้านางสวยอันนี้กาดกาดเป็นคนอิหร่านฉันถามแล้วนะเมื่อคืนนางน่ารักมากฉันอยากกินนางเอา อยากกินนางแทนข้าว เออเนี่ยอยากกินข้าวนี่เดี๋ยวลงไลน์แล้วจะกินข้าวละ ต้องลงไลน์แล้ว ต้องกินข้าวแล้วนะคะทุกคน แบบ โอ้ยหมวก ทั้งหมวกทั้งแว่น ห่อนกับห่อนเออฉันใส่เสื้อฉันไม่ได้เอาอะไรมาขนาดฉันไม่หอบกระเป๋ามาฉันยังร้อนอ่ะทุกคนแล้วเย็นนั้นมาทั้งหมวกทั้งแว่นน่ะ เออมาทั้งหมวกทั้งแว่นน่ะฮีหนามากมันจะไปเกี่ยวเข่าโอ้ยนั่งมาหอนมาฉันถามเลยฉันถามเลยฉันบอกใสๆเนี่ยต่อเธอมาหอนมายิง มึงเนี่ยคุณ เธอมาหอนมายาย อันนี้ประเทศอะไรโอ้เปรูเปรู กดตะกร้าได้นะครับกดตะกร้าได้ครับ นี่ไงวีนาฉันเจอวีนาอีกแล้ว ฉันเจอไปไหนฉันเจอแต่วีนาเห็นไหมล่ะ บางอย่างสวยเบิ้งอุ้ย วีนาหันหน้าออกใหม่สิฝั่งนี้สวยมากแสงมันสวยไงแสงเห็นไหมล่ะเออรถ กินเยอะๆนะ กินเยอะๆ แต่ห้ามอ้วนสิ นี่ค่ะคนนี้สวยค่ะคนนี้สวยกว่า สวยกว่าเม็กซิโกอีกค่ะ คนนี้สวยกว่าค่ะประเทศเนี้ย เนี่ย บราซิลจอยตั้งแต่กลางวันจนตอนนี้เธอไม่ง่วงมั้งหรอฉันถามหน่อย ฉันหลับไปแล้วรอบนึง วีนากิน อะไรไม่รู้เป็นอย่างละชิ้นน่ะนางกินอย่างละชิ้นน่ะน้อยมากเลยแบบนี้ฉันไม่อิ่มนะ แบบนี้ฉันเดินไม่ได้แล้วถ้ากินแค่นี้ฉันเดินไม่ได้เลยนะมันน้อยไปฉันต้องกินเยอะกว่านี้ เออ ชีกินน้อยมากเลย ถ้าเป็นฉันฉันเดินไม่ได้นะถ้ากินน้อยขนาดนี้นี่ สารอาหารไม่ถึง ต้องกินเป็นกะละมังค่ะถึงจะอิ่ม บราซิลM150กี่ขวดปีเตอร์ เออเขาว่าห้ามกินเกิน2ขวดน่าจะกินแค่2ขวดแล้วก็กาแฟอีก2ปะ คิดว่านะอาจจะอเมริกาโน่2แล้วก็M102เพราะว่ากินเกิน2ไม่ได้ ทุกคน เขากินเหมือนอินเดียใช่แล้วเย็นนี้กินแค่นี้เธออิ่มไหมเนี่ยฉันถามก่อนถ้าอิ่มอยู่บ่ยายเธอกินนี่บอก นางกินแค่นี้หรอ เนี่ยนางกินแค่นี้หรอ สู ใช่นะใช่นะกินแค่ผลไม้อิ่มไหมนี่ใช่นะอุ้ยเขาตักจะหมดแล้วทุกคน ชิลีชิลีสวยมาก เออ Where you eat? อ๋อโอเค นึกว่าไม่กินนะวะ เธอฉันจะบอกว่าแคนาดาสวยมากแม่ เพิ่งสังเกตว่าแคนาดาสวยมากแล้วดูนางไปอาบแดดจนแดงตัวแดงหมดเห็นไหมนางอาบแดดจนตัวแดงอ่ะแคนาดาดูดิเพิ่งสังเกตว่านางสวยมากเธอจับตานางเลย จับตา สวยมาก ว้าว เบอร์เกอร์ เบอร์เกอร์ look good เลิศสวยมากกระโปรงเป็นชั้นๆนะคะนี่ไม่ใช่ขนมชั้นแต่คือกระโปรงสวยมากเลิศ thank you เหนื่อยอยู่นะเวลาคุยกับนางงามก็เหนื่อยอยู่นะเธอใช้ energy อยู่เนาะ อยากกินข้าวอ่ะ อยากกินข้าวทุกคน ขออนุญาตได้ไหม ชุดฟ้าที่นั่งใครคนไหนอ่ะ เอสโตเนียนี่เหรอเอสโตเนีย เอสโตเนียกับแคนาดาเอสโตเนียกับแคนาดา เห็นหมีหมูแล้วใช่ น่ากินมากทุกคน วางได้ไหมมันถ้าเราวางแล้วถ้าเราวางกล้องไว้